อ่ะซูซูกิสวิฟหน่อย
เอารถเก๋งตาฮักตาฮักให้ผู้สาวคันนะครับ
อ่ะเอาเล็กๆนะกระจุบกระจุบกระจิบ
<laughs> ใช่
ขมุบกระบิบ นี่เป็น ซูซูกิสวิฟ
ผู้ขนาดรถเก๋งยังแต่งเต็มป่ะ
แต่งหมดอะรถผมอะ คันนี้ปี18ไมล์ 50,000 กว่าโล 300,000 กว่า
รถแดงหลังคาดำ
อ่า
ล้อดำ
อ่า
แม็กดำแดงสเกิร์ตดำ
อ่า
ตะเข็บแดง
อ่า
<laughs> สไตล์ดำแดง
นะเอาใครสนใจ รถผ่อน 5-6 พัน
ตัวนี้ 6,000 300,000 กว่า สวยกิ๊บเลย
ปุ่มพุชสตาร์ทนะคันนี้
นะ ผู้สาวหารถไปขับไปเฮ็ดงานขับไปเรื่องรอโรงเรียนนะมาเอาคันนี้เลยครับพี่น้องงามมิลิ
รถเล็กๆคล่องตัวอันนี้ก็เป็นสวิฟเหมือนกัน
ใช่
อันนี้เป็นใส่ล้อแม็กด้วยล้อเวล
อยากผ่อนเซฟมาหน่อยหน้าเก่าคันนี้ วันนี้เหลือผ่อน 4,000 นะมั้ง 4,000 5,000
ปี 15 200,000 กว่าบาท
โอ้ยเหลือ 4,000 คันนี้ผ่อนเบาเหลือผ่อน
รถสวยเหมือนกัน
4,000
วิ่งแสนกว่า
แม็กเวล
นี่ข้างหลัง รถเลี่ยมเลยรถสวย มันมีอันหนึ่งเว้ยเห็นในข้อความ ในบ้านฟ้า
อ่า
ลูกค้าบอกว่าเลี่ยมเนี่ยใช้กับพระ
อ่า
แล้วรถถ้าเกิดรถสวยต้องใช้คำว่าอะไร
<laughs>
เขาบอกว่าเลี่ยมอ่ะใช้กับพระนะเหมือนว่าผมว่าไม่รู้เรื่อง กูจะใช้คำไหนวะ ใช่ไหม
เลี่ยมพระคือมันหมายความว่าอัดกรอบอัดอะไรแต่รถเลี่ยมหมายความของเราคือรถที่มัน ใสมากกิ๊บมากเงามาก
นั่นน่ะดิ อ๋อรถผมนี่สะอาดและสวยมาก
ใช่
แบบนี้เหรอ เลี่ยมเหมือนเดิมแหละใครจะว่าไงก็สั่ง นะอ่ะคันนี้เป็นสีดำ
<laughs> คราวนี้ทรงโหดๆหน่อย
แม็กดำโอ้โหอย่างเท่
รถดำล้อดำ ทรงจะโหดๆหน่อยแต่รถสวยมาก ตัวนี้ก็หน้าใหม่ผ่อนเดือนละ 6,000 ครับ 300,000 กว่าบาท
ปี19 300,000 กว่า
ปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction ต่อ
บังจัน ไม่ต้องรีบมึงไม่ต้องรีบใจเย็นๆแหม
จอ touch screen โอ้เบรก Brembo ข้างหลังเลยเนี่ย
มึงอย่าพลาดนะกูซ้ำได้เสม
<laughs> คนรอซ้ำอยู่เพียบเลย
ใช่
เมื่อกี้ก็คลิปที่แล้วซ้ำเลย
กูละคนนึงอ่ะ มิวเซเว่นมิวเอกอะนะ มิวไนน์นะ
บักไก่ออน
มิวเซเว่นก็มิวเจ็ดไงมิวเอกก็มิวแปดไง มิวไนน์ก็มิวเก้า งงกูใหญ่เลย
ไอ้เซฟแรกไอ้แรกใกล้น้อยออก
นี่มึงซื้อบัตรจบมาปะเนี่ย
ถามจริง
รู้เรารู้อยู่แต่คร่าวๆ
ได้
เอาภายในเดิมๆเดิมๆจากศูนย์เลย
เอา yellow yellow yellow
Yellow นี่คืออะไรครับ
<laughs> yellow คืออะไรครับ yellow
ไม่รู้จริง
yellow สีเหลืองไง
อ๋อ จับ
รีโว
โตโยต้า
ได้แค่นี้แหละ เอาแถมแถมแถมคนละค่ายคนละค่าย
เอาคราวนี้ไม่ใช่สวิฟเนี่ย
ไม่เป็นไรแถมแถม
มันคล้ายๆกันนะ
เวลาเหลือเอาสักหน่อย
ได้ได้ได้
คันนี้เป็นมิลาดนะฮะ คันนี้มาคนเดียวเลยซื้อคนเดียวเลย
ทำไมครับ
มีคำชงมา เมื่อกี้มันจะไม่ชงให้ด้วยนะ แม่งจะเงียบจะปล่อยผ่านด้วยฮะจะแก้แค้นกู
แต่ไม่แต่จริงเงินเดือนไม่ถึงหมื่นก็ซื้อได้กันเนี่ยมันผ่อนเพียงแค่4,000 5,000เอง
ใช่ใช่หลังคา black top นะคันนี้ล้อเวล
ตัว limited
สวยนะ ภายในดำแดง ผมว่าแจ๋วเลย
อย่างเลี่ยมอย่างเลี่ยม
คือมันเข้าเลยรถสีแดงเบาะดำแดงนะ แจ๋วคันนี้ ผ่อน3-4 พันมั้ง
ปุ่ม push start ด้วย เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction ล้อแม็กเวล
เครื่องเดิมฝาเดิม
สวยกริบ
สวยกริปสวยกริป
เครื่อง 1.2 Eco Car
โอเค เอาใครสนใจรถคันนี้นะครับทักกันเข้ามาได้เลย หรือว่าสนใจสวิฟราคาผ่อนช่วง 4,000 5,000 6,000
อ่ะ
นึกถึงบิ๊กสระแก้วฝากด้วยครับ กับบิ๊กสระแก้วนะครับ รถแท้คนแท้ครับ สวัสดีครับ